อ้อ อ้อ โอ้โห คือกูกำลังกินข้าวอยู่แล้วกูไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งมา ไหน what if ของมึง อันนี้ใช่ไหม what if ไปดูกันครับ
ที่ริการดี จองลง นั่นแหละ
โอเค
นี่ไงแอโซ่ แอโซ่
โอ้โห
ล้านเลย ผมไปทุบนี่
คือ
ไอ้ไฟ
มึงเล่นเผาเลยอ่ะงั้นนี่มัน what if ตรงไหนอ่ะ what if what if what if อะอะไรวะ what if ใครจะชนะหรือแพ้ นี่มัน what if ตรงไหนวะนี่ ก็บ๊ายบายครับ